ดูนะครับ
ปลาโคตรใหญ่เลย
เต็มเต็ม เหลือหมดนะครับ
เฮ้ยยังเหลือไว้
เหลือ500
500มี500
ประมาณก็เหลือไปไม่ต่ำกว่า 300ป่ะ
ไป โอ้ <laughs> เกินเกินเกิน
เกินเกิน
เกินเกินเอาปลาซิวไม่ต้องออกหรอกปล่อยมันเนี่ย
ปล่อยมันอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับวันนี้เราจะมาดูปลากระโห้นะครับเราเลี้ยงปลากระโห้ไว้ 1,000 ตัว กระชังละ500ตัวนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากผ่านไปกี่วันแล้วนะ ปอกี่วันละ
เกือบเดือนแล้วมั้ง
เกือบเดือนเกือบเดือน
ประมาณเดือนนึงแล้วกัน
แล้วสู้กับฝน
ก่อนฝนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราดูกันนะครับเดี๋ยวพาชม ไปเลยลุย ดูทางไหนดีวะ แกะก่อนแกะก่อน
ทำอะไรกูเอาอะไรวะ
แวบ
ลงไหมลงน้ำไหม ขี้เกียจลงหนาว มันเป็นอย่าง เราจะขึ้นยังไงให้มันจะเห็นไง
ลึกอยู่ไหมอ่ะลุง
ฮะ
ลึกเลยเนาะ
ลึกอยู่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวตอนนี้เราปลด หูกระชังก่อนนะครับ
ขึ้นข้างล่าง
มีแก้วใส่โค้งไปแล้วแต่ อยู่อ่ะ
แล้วเราจะดูยังไงได้วะเนี่ย
ต้องยกอ่ะ
เฮ้ยมันต้องสองคนนะเนี่ย มันถึงจะได้ อ๋อไม้ได้อยู่ไม้ได้อยู่ มีไม้ไผ่ไหม พาดเสียบแล้วก็ไล่ไป
ยกเนี่ยเหรอ
เออ เสียบตรงนี้ไง พอมีไหม
ข้างล่างเหรอ
เออ
ก็ไม้เหนือมั้งเก่าแล้ว
ยาวพอไหม
อันนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อปลดกระชังนะครับเราจะได้ยกกระชังได้นะครับ พอยกกระชังขึ้นก็จะเห็นปลาได้ไหม เจ็บ
ครับ
ได้ไหมได้ไหม
ได้
มาเลยมาเลย ได้แล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ
หวางอย่างนี้นะฮะ
ส่งมาเลย ส่งมาเลยข้างๆกันแหละ เอาลงด้านล่างก็ได้ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นข้างนอกนู้น เออ
ติดแล้วค่ะ
โอ้
โอ้โหได้ปลาหมอครับได้เรียบร้อยครับปลาหมอหนึ่งตัว อันนี้แน่นอนครับได้เร็วมากเท่านี้
นะคะ
ฮะ
ติดแล้วครับหนึ่งตัว เราจะทำยังไงดี
ผมว่าเอาเบ็ดซิดอะทำทุ่นต่ำๆเนาะยายเนาะ นั่งซิดเนี่ยนะ
เราได้ปลาหมอมาแล้วนะคะหนึ่งตัว
ต้องใช้สองคนนะฮะ
เดี๋ยวต้องดึงกระชังกลับ ดึงกระชังกลับเราก็ลากไม้ไป และ ยกขึ้นนิดนึงยกไม้ขึ้นหน่อย ยกไม้ขึ้นสูงหน่อย มันจะได้ เอาขึ้นราวบนดีกว่าไหม
ราวบน
นะ ยกขึ้นให้หน่อย เดี๋ยวจะเอาเสียบไม้นี้
ติดลุง
ยกอีกนิดนึงยกขึ้นบน
ติดหัวติดหัว
อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค ต่อไป ทีนี้ โอ้เป็นงานที่ทุลักทุเลมากนะครับ
มันจะจมวะ
มาอีกแล้วค่ะหนึ่งตัว ตัวใหญ่
เอาเดินไม้มา
ไม้มันสั้นเอ้ยยาวไปหรือเปล่า ตอนลงมาดูดิ
อ่ะเหมือนเดิมไปชิดไปก่อน ไปชิดยังไปก่อน
ตอนนี้กำลังลากกระชัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อ่ะยังไปเลย ยังไป ยังไป ยังไปก่อน อ่ะเลื่อนไปหน่อยยก โอเค อีกนิดนึง เอา โอ้โห ยอด นี่ มันจะเหลือปลาสักเท่าไหร่ นี่จะมีปะล่ะ
เออ
นะ
ไม่เห็นมันดิ้นเลยวะ
ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาขยง เอานี้ออกไป ไม่มีกระโดดเลยวะ หาร้อยตัวเหลือ10 ตัวป่ะนี่ ช่วยเลยดิ กระชังละ500ใช่ไหม
500 500
ใช่ใช่
มันก็ตายไม่กี่ตัวนะ ใช่ไหม
สาย30
ประมาณนี้
อยู่เปล่าวะนี่เห็นไม่มีเลยวะ
ดูดิ
เอาไม้เลื่อนมาอีกไหมล่ะลุง
ได้เลย
ขอบคุณครับ
ว่าอะไรปลาอะไรไม่ใช่
เฮ้ย
ปลาซิวนะเอาปลาซิวออกก่อนไหม
ออก
เนาะ ปลาซิวปลาหมัดเอาออกก่อน
ออกชอบเลย
มันไม่แย่งอาหารกินมีขันไหมมีขันตักไหม ถังก็ได้เล็กๆอ่ะ อันนี้ก็ปลาซิวมั้งนี่ เนาะ
อ่ะ
ไหนล่ะ
เอา
อะไรนะ
โอ้ยเนาะ
ตักได้ น่ะเห็นไหม
ปลามัดอ่ะ
ไหนหน้าตาปลากระโห้อะ
ใช่ไหม
นี่ไงเดี๋ยวโหนี่ไงดิ้นอยู่นี่นี่นี่ไม่ใช่หรอเออใช่ใช่ใช่นี่
เนี่ยใช่ใช่ใช่
ไหน
นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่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 
ไหน
นี่
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
นี่ปลากระโห้
เอ้ามันเหมือนปลาซิวเหรอ
นี่นะครับ
เออปลากระโห้
ตัวเดือนหนึ่ง
เฮ้ยยังอยู่เลยหลายตัวอยู่เว้ย
ตัวเดือนหนึ่งนะครับ ปล่อยฝั่งนี้ไว้ก่อน
โอ้นี่ไง
อันนี้ใช่ไหมนี่
นี่ไงลุงเยอะนี่
ยังไงใช่ไหม
นะครับโอ้ยใช้ได้อยู่
เยอะอยู่
เฮ้ยมีปลาขยงด้วย
ครับใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เฮ้ยไอ้แหยงเข้าไปอีกเยอะแยะเลย
เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่เหลือน้อยเนาะ
อุ้ย
มันน้อยจัง
นะครับอายุเดือนหนึ่ง
สอง เนี่ยครับ ปากใหญ่ๆหน่อย
ปากใหญ่ๆอ่ะ
สามตัว ไหนดู สี่
นู่นเยอะอยู่
เอานี่ห้าตัว ปลากระโห้ปลาโห้มันจะปากใหญ่ๆเนาะ
โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ เต็มเลย
โอ้โตๆครับ
นะครับเปิดรายการใหม่
ปลาทับทิมก็ยังอยู่ครับปลาทับทิม
เชิญครับเดี๋ยวดูต่อนะครับ
ปลาทับทิมก็มีครับ
ปลาทับทิมอันนี้ปลาทับทิมนะ สำหรับปลากระโห้เราก็ตัวโตประมาณนี้นะครับได้มาประมาณ4 เซน แรกๆนะครับยังไม่ปากกว้าง
อันนี้ปากกว้างครับโอ้โหมันอยากกินอาหารเยอะด้วยเม็ดใหญ่เท่าวะปากใหญ่เท่าวะ
ได้มาประมาณ4 เซน ดูนะครับ
ปากโคตรใหญ่เลย
เต็มๆ เหลือหมดนะครับ
โอ้ยยังเหลือไว้
เหลือ500
500มี 500 ไป
500 ประมาณก็เหลือไปไม่ต่ำกว่า 300ป่ะ
โอ้ <laughs> เกิน
เกิน
เอาปลาซิวไม่ต้องออกหรอกปล่อยไหมเนี่ย
ปล่อยมันอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คง
ผ่าน
เราอาจจะดูบ่อเดียวก็พอครับคงไม่ไปไหนเหมือนกันเลยครับ
พอละไม่ไปไหนหรอกดูละ
เอาไม้ออกก่อนนะครับ มันยังอยู่แต่มันไม่โฉด
มันจะกินแค่ตะไคร่น้ำนะครับวิธีการเลี้ยง ง่ายๆ
กินแค่ตะไคร่น้ำ
ครับเอาแค่ตะไคร่น้ำมี
มันก็โตช้าเลยกินมาแค่น้ำ
แล้ว
ฮะ
โตช้าหน่อยนะ
ลำ อาหาร
อาหารก็ลำมั่งอะไรมั่ง
1 เดือน
หลักๆคือเขาจะกินตะไคร่น้ำ โตก็เห็นเขาบอกว่าประมาณ ปีละ
ปีละ10 โลอ่ะถึงไหม
4 กิโล ก็เดี๋ยวอีกสักให้มัน น้ำหลากให้มันน้ำลดเนาะเดี๋ยวเราค่อยปล่อยออกจากกระชัง ช่วงนี้ก็เก็บไว้ในกระชังก่อน
อนุบาลไว้ก่อน
ครับอนุบาลไว้ก่อน ไม่ต้องรัดแน่นนะจิ๊บ
ครับ
รัดแค่พอ หลวมๆไว้
ไม่เห็นไตนะ
แล้วกระชังนู่นนะฮะ
กระชังนู้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
น่าจะเท่ากันดูแล้ว
ดูแล้ว
เพราะน้ำมาเราเอาขึ้นทันอยู่เนี่ย ตรงไหนมีงูแซน
งูอะไรอีกอะ
งูกินปลาเยอะ
มาจากไหน ครับก็ผลการเลี้ยงปลากระโห้ของเรานะผ่านไป1 เดือนถือว่าประสบความสำเร็จ อาหารไม่ได้ให้เลยนะครับไม่ได้ให้อาหารเลยแต่ว่าเริ่มจากตัวประมาณ4 เซนความยาวนะครับแต่ตอนนี้ก็ประมาณสัก7 เซนได้ปากเบ้อเร่อเลย ก็ ใครสนใจเลี้ยงก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเลี้ยงง่ายมาก เราทำกระชังขนาดนี้ครับ3 คูณ 6 เมตรปล่อยไว้500ตัว ฝั่งนี้ก็500ตัวรวมเป็น1,000ตัวนะครับ ก็ ผ่านไป1 เดือนก็โตประมาณหนึ่งก็เดี๋ยว ตอนนี้มันเดือน กันยายน ประมาณพฤศจิกานะครับเราจะปล่อยออกจากกระชังให้มันอยู่ในบ่อธรรมชาติไป ก็น่าจะประสบความสำเร็จเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย